วันนี้ครับเรามาพูดคุยกับพี่เบสนะครับ Wattanapume Laisuwanchai นะครับในฐานะของนักออกแบบเนาะในมุมของ Eyedropper Fill ซึ่งออกแบบ Exhibition และหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับและในฐานะของผู้กำกับสารคดีนะครับทั้งนิรันดร์ราตรีและ School Town King นะครับเป็นภาพยนตร์สารคดีที่ได้รางวัลในสาขาสารคดียอดเยี่ยมไปด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เบส
ครับ สวัสดีครับ
และอย่างนี้พี่เบสคิดว่าหนังหรือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับมันจะเปลี่ยนสังคม
อืม
หรือว่าเปลี่ยนโลกได้ยังไงครับ
เรานึกถึงคำว่า Empathy นะ เรานึกถึงคำว่า เข้าใจเขาใจเราอ่ะคือสังเกตนะถ้าเราดูหนังเนี่ย ในจอภาพยนตร์สมมติเราดูหนังเรื่องไททานิกเนี่ย เราไม่เคยเป็นแจ็คกับโรสอ่ะ เราไม่เคยไปกางปีกอยู่หน้าเรือนึกออกปะหรือเราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นแต่ทำไมเราถึงร้องไห้หรือเรารู้สึก เข้าใจเรื่องของแจ็คที่เป็นคนชนชั้นลูกเรือกับไปหลงรักกับผู้หญิงที่อยู่ เนี่ยอะไรแบบนี้คือเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันกลับมาที่คำว่าเข้าใจหรือเห็นอกเห็นใจยังไงเพราะว่า คือมนุษย์มันอันนี้วิทยาศาสตร์นี้คือมนุษย์มันมีไอ้ ส่วนหนึ่งของประสาทที่มันเรียก mirror neuron เนี่ยคือ
อืม
ระบบประสาทกระจกที่มันเป็นจุดที่ทำให้มนุษย์ รู้สึกร่วมไปกับคนอื่นได้ยกตัวอย่างเช่นมนุษย์หาว สมมติเราหาวพี่ก็มันพี่จะหาวตามไอ้ส่วนประสาทส่วนนี้ที่มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกระจกซึ่งกันและกันนะและไอ้สิ่งนี้มันสำคัญยังไงมันสำคัญตรงที่ว่า
อืม
มนุษย์มันรอดมาอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะมันไม่ทิ้งกันนะมันเชื่อมโยงถึงกันและกันในแบบที่เราไปด้วยกันนะ
อืม
solidarity การเนาะการที่เราแบบ connect กันอ่ะ มันสำคัญนะแล้วเราว่าภาพยนตร์อ่ะมันทำหน้าที่ตรงนี้เหมือนแจ็คกับโรสอ่ะเหมือนไททานิกที่ มันอาจจะนำพาเรื่องบางอย่างที่เราอาจไม่เคยพบเคยเห็นไม่เคยเจอไม่เคยเข้าใจ แล้ววันที่เราได้ดูอ่ะ สิ่งนี้มันปรากฏ ขึ้นหรือ มันเป็นรูปแบบประสบการณ์หนึ่งที่เข้าไปฝังอยู่ในความทรงจำของเราอ่ะ แล้ววันหนึ่งเพื่อคนคนนี้โตไปอ่ะ เราอาจจะไปทำอะไรบางอย่างแหละแต่อย่าลืมว่ามนุษย์เรามันโตได้ด้วย collective experience อ่ะ
อืม
ประสบการณ์ที่มันถูกฝังมาแบบสะสมมานานอ่ะเพื่อเชฟเป็นเราคนคนหนึ่งเนาะ ไอ้พวกนี้แหละ นักภาพยนตร์คงไปทำอย่างนี้ในเป็นส่วนหนึ่งในประสบการณ์หนึ่งของชีวิตเขา
อืม
หรืองานที่เราทำแบบงานออกแบบ space ออกแบบ experience อะไรก็ตามเนี่ยมันไปเป็นเหมือนกับ ไปสอดอยู่ในประสบการณ์ collective experience ของเขาอะ แล้วเราหวังว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เราไปขั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ การที่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าในอนาคตอ่ะ มันมี resource พวกนี้อยู่ ซึ่งถามว่าไอสิ่งที่เราทำก็อาจจะกลับมาเรื่องสมมติเราสนใจเรื่องคนชายขอบความเหลื่อมล้ำเนี่ยไอพวกนี้มันก็จะถูกแทรกไปอยู่ใน collective experience ของเขา เราก็เลยคิดว่าการทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรืองานออกแบบประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันทำงานในรูปแบบนี้กับผู้ชม แล้วก็มันก็ทำงานแบบนี้ในการที่เราจะเดินไปสู่อนาคต
อยากถามพี่เบสนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของนักเล่าเรื่องอะครับ คืออะไรครับ
ถ้าถามส่วนตัวเลยเราก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเล่าอ่ะมันเรามองว่าสื่อมันเหมือนคำว่าสื่ออ่ะมันเหมือนเป็น หรือเล่าเรื่องอะไรบางอย่างมันคืออยู่ตรงกลางระหว่างของสองสิ่งอ่ะระหว่างผู้ ส่งสารคอนเทนต์อะไรบางอย่างกับผู้รับสารเนาะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเราโดยส่วนมากไอ้ logic ที่เราจะใช้ กับผู้ส่งสารคอนเทนต์หรือผู้รับสารเนี่ย มันก็มักจะเป็นประเด็นเรื่องของ การที่เรา สร้างสะพานเชื่อมของคนที่อาจจะอยู่ในจุดที่ เรียกว่าเป็นคนชายขอบได้ไหมคืออะไรแบบนั้นคนที่เหมือนกับว่าไม่ถูกมองเห็น หรือว่ามีอยู่แต่ปัญหาของเขาคนส่วนมากไม่เคยมองเลย เราคิดว่าการที่ทำให้ เล่าเรื่องอะไรบางอย่างของเขาที่มันไม่ถูกมองเห็นเนี่ยให้คนส่วนมากมองเห็นเนี่ยเราคิดว่า มันจะทำให้คน เนาะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเราคิดว่าพออยู่ในสังคมที่มันมีความหลากหลายแตกต่างเนี่ยการเข้าใจกัน การรับรู้ถึงการมีอยู่ของอีกคนหนึ่งที่อาจจะถูกปัญหาอะไรบางอย่างกดทับอยู่เนี่ยมันก็เป็นจุดที่สำคัญที่ทำให้เราอาจจะ ไม่ทิ้งใครหรือมองใครแบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอะไรแบบนี้ฮะ
พี่ไปย้อนดูแล้วก็เห็นงานชิ้นหนึ่งที่เห็นเหมือนงานอดิเรกสองอันของพี่เบสมาเจอกันคือการออกแบบกับเรื่องปลาก็คือ
อืม
การเซตภาพถ่าย
อืมอืม
ที่เป็นภาพศพของสัตว์เลี้ยงจะเป็นปลาเป็นหนูเป็นอะไรเงี้ยนะครับ
<chuckles> เออเออเออ
งานนั้นมันมายังไงครับพี่
จริงๆมันเริ่มจาก เรา เริ่มจากปลาทองที่เราเลี้ยงอ่ะ เราเรียกมันเป็นเพื่อนเราแล้วกันมันตายมันเราเป็นคนเลี้ยงสัตว์นี่เราเลี้ยงนานนะแบบปกติคนอื่นเลี้ยงปลาแบบ อะไรเดือนนึงก็ตายแล้วเนี่ยแต่เราเป็นแบบเลี้ยงอยู่3 ปีอ่ะเราก็รู้สึกว่าพอมันตายมันก็เศร้ามากเลยแล้วก็เราควรจะ pay respect to แบบสิ่งมีชีวิตบางอย่างอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งคำถามนะว่าแบบเฮียสัตว์ มันตายแล้วเราไม่ค่อย treat มันเป็นแบบมีคุณค่าเลยอะ
อืม
แต่สำหรับเรามัน meaningful เราก็เลยอยากจัดงานศพให้เขาอะไรเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้ช่วงมหาลัยเราก็จะแบบว่างเราก็จะชอบไปเดิน เดินเล่นแล้วก็จะเจอสัตว์ที่แบบ โดนรถชนแบบพวกแบบนกตายอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเห็นมันแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเราที่คนอาจจะแบบมองข้าม แล้วเราก็รู้สึกเราอยากจะ เหมือนทำงานศพแล้วก็ collect เป็นภาพถ่าย มันก็จะเป็นซีรีส์ที่เราแบบเก็บศพสัตว์มาแบบ มา decorate แล้วก็ มาเหมือนกับ pay respect to สิ่งที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นค่าหรืออะไรประมาณนี้
แต่สิ่งที่พี่เห็นเป็น pattern ก็คือพี่เบสมักจะมองหรือไปเก็บภาพหรือเก็บเรื่องราวของสิ่งที่เล็กๆอะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยสัตว์ต่างๆหรือว่าคนที่ฉายหนัง
อืม อืม คน
stand alone ซึ่งเป็นอาชีพที่ก็โอ้โหกำลังจะหายไปหรือว่า
อืม อืมอืม
เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เป็นแรปเปอร์ในสลัมคลองเตยอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ทำไมพี่เบสถึงมี pattern ของการมองหาหรือว่าไปเล่าเรื่องราวของสิ่งเล็กๆหรือคนตัวเล็กๆอะครับ
ถ้าในระดับ personal สุดๆอะเราว่าเราก็โตมาใน ครอบครัวที่จริงๆไม่ค่อยอบอุ่นเนี่ย เราพ่อแม่มีปัญหากัน สิ่งที่เรา มันคือสิ่งที่เราทุกข์ที่สุดในวัยเด็กเลย สิ่งที่เราต้องการนะตอนนั้นคือการถูกมองเห็นนะ connect กับประเด็นนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วเราว่าอันเนี้ยมันก็เป็นแรงขับอะไรบางอย่างที่ทำให้ วันที่เรามองเห็นอะไรบางอย่างที่จริงๆแล้ว เรารู้สึกว่ามัน relate กับเราหรือเรารู้สึกเขาก็ควรจะถูกมองเห็นเนี่ย เราก็อย่างที่บอกก็คือเราก็ใช้ความรู้หรืออะไรบางอย่างที่เราจะพอจะทำได้เช่นการถ่ายหนังหรือการทำ exhibition การใช้งานออกแบบศิลปะต่างๆเนี่ยขับดันให้คนส่วนมากเห็นหรือเข้าใจไอ้ภาวะนี้ของเขามากขึ้นอะไรเงี้ย
มีคำที่บอกว่าตอนนี้ทุกคนกลายเป็นเหมือนนักเล่าเรื่องหรือกลายเป็นสื่อในตัวได้แล้วเนี่ยสำหรับคนที่อยากใช้สื่อที่ตัวเองมีในมือบางคนอาจจะอยากทำหนังบางคนอาจจะชอบงานเขียนเนี่ยสมมติเขาอยากเล่าเรื่องเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างพี่เบสในฐานะเรียกว่าอะไรรุ่นพี่
อืม อืม
ที่ผ่านตรงนั้นมาก่อนระดับหนึ่งเนี่ยครับมีอะไรแนะนำสำหรับคนที่เป็น อยู่ในจุดเริ่มต้นตรงนี้ไหมครับที่เขาอยากเล่าเรื่องเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง
เราคิดว่า ในมุมเรานะเรามองในระดับส่วนตัวของเขาเราว่าเล่าเรื่องอะไรที่เขารู้สึกจริงๆกับมันนะเราเชื่อว่าถ้าเราทำอะไรในระดับที่เรารู้สึกจริงๆหรือแค่ตั้งคำถามแล้วใช้ กระบวนการของการทำหนังหรือเล่าเรื่องอะไรบางอย่างของตัวเองเนี่ย เพื่อที่เขาจะเข้าใจบางประเด็นเนี่ยเราว่าเราสังเกตว่าไอ้งานพวกนี้มันมี impact เสมอ มันมี impact ไงมันมี impact ต่อคนทำแน่นอน ในเชิงการเรียนรู้ของตัวเองเนาะ สองก็คือมันมี impact ต่อสังคมในแง่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเราเองก็ไม่ได้เป็น individual ที่อยู่คนเดียวบนโลกอะเราก็ connect กับคนอื่น แล้วประเด็นที่เราทำเราเชื่อว่ามันก็จะมีใครสักคนหนึ่งที่ได้เห็นได้อ่านเนี่ย มันรู้สึกเชื่อมโยงได้อยู่แล้วอย่างเช่นเราทำหนัง School Town King เนี้ย มันมีหลายปรากฏการณ์ที่เราทำหนังออกมาแล้วเราไม่นึกว่าหนังมันจะให้แบบนี้คนคนอื่นได้ด้วย เราทำหนังเรื่องนี้เสร็จ ก็มีไปจัดอีเวนต์ต่อในแง่ที่ว่า เอาประเด็นเกี่ยวกับแรปเปอร์ เอาเด็กที่อยู่ในชุมชนเอาครูมานั่งดีเบตกัน อะไรแบบนี้คือก็อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่นึกว่ามันจะไปถึงเพราะเราคิดว่าหนังมันคงจะทำในงานในระดับนะโครงสร้างเชิงสังคมความเหลื่อมล้ำอย่างเงี้ยแต่บางคนก็กลับไปเชื่อมโยงกับ เขาเรียกประสบการณ์ส่วนตัวในวัยเด็กที่ตัวเองเคยเจอมาแล้วก็รู้สึกเข้าใจน้องอย่างบุ๊กหรือนนท์ในหนังมากๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าพอเราทำอะไรออกมาจาก feeling หรือจากความรู้สึกของเราจริงๆจากสิ่งที่เรารู้สึกเชื่อมโยงกับมันจริงๆเนี่ย วันมันจะมีคนที่รู้สึก connect กับมันเสมอแล้วเราว่าส่วนหนึ่งเลยมันจะทำให้เราไม่โดดเดี่ยวอ่ะเขาเรียกว่าไงมันเป็นสากลอ่ะเช่นความเศร้าความโกรธหรือความผิดหวังอย่างเงี้ยเราว่าอะไรพวกนี้มัน อย่างน้อยเนี่ยพอเราดูเราทำหนังแล้วบางทีเราก็หวังแค่นี้ว่าอย่างน้อยมันไม่ทำให้คนคนหนึ่งที่อาจจะประสบบางอย่างเหมือนกันไม่โดดเดี่ยวหรือมันจะทำให้เสียงของใครบางคนที่ถูกบันทึกอยู่ในหนังเราอ่ะเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเพราะว่ามันมีอีกหลายคนเลยที่อาจจะกำลังเจอแบบเขาอยู่อย่างเช่นบุ๊กหรือนนท์ที่ เป็นเด็กที่มีความฝันแล้วก็กลับถูกระบบสังคมมันกดทับทำให้เขาไปถึงฝันไม่ได้แล้วว่าพวกเก็บเด็กแบบนี้มันมีอีกเยอะมากในประเทศไทยแต่ นึกออกป่ะสื่อหลักมันไม่ค่อยพูดถึงก็หวังว่าไอ้สิ่งที่เราทำที่เป็นหนังเนี่ยมันน่าจะ เนาะมันก็คงจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรืออย่างน้อยมันก็ได้เปล่งเสียงของสิ่งที่เด็กสองคนนี้เจอแล้วเราว่าเด็กอีกหลายคนคงเจอแบบบุ๊กแบบนนท์อะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนี้
อย่างนั้นถ้าเกิดถามพี่เบสว่า ภาพจินตนาการ ของประเทศในฝันของพี่เบสประเทศไทยเนี่ยครับถ้า imagination เนี่ยภาพนั้นมันเป็นภาพยังไงครับของพี่เบส
หมายถึงว่าถ้าอยากจะให้เป็นใช่ไหม
ที่อยากให้เป็น
โหจะโลกสวยมากเลยนะแบบว่า เราก็จะ ทำงานที่เรารักได้แบบที่เราไม่ต้องมานั่งแบบถูกกดขี่อ่ะเป็นภาพที่ทุกคนคงมีชีวิต ที่ดีตามที่สมควรจะเป็นมั้ง
อยากรู้ว่าการเล่าเรื่อง หรือว่าหนังเรื่องนึงเนี่ยจะทำให้สังคมเราทุกวันนี้ซึ่งห่างไกลกับคำนั้นมากเข้าใกล้ถึงภาพนั้นภาพประเทศในฝันได้ยังไงครับ
คือการที่เรารู้สึกเชื่อมโยงกับความทุกข์หรือการไม่แฟร์อะไรของผู้อื่น แล้ว อย่าลืมว่าเราเห็นสิ่งนี้ผ่าน medium อ่ะ ผ่านวิดีโอผ่าน TikTok ผ่าน YouTube ผ่านข่าวผ่านคอนเทนต์ผ่านหนังผ่านอะไรแบบนี้ แล้วเราคิดว่า รูปแบบของสื่อที่เราทำอ่ะภาพยนตร์อะไรพวกนี้ มันไป trigger นอกจากการรับรู้เชิงข้อมูลแล้วมันไป trigger ความรู้สึกบางอย่างของเขาอ่ะเราคิดว่า ไอความรู้สึกเนี่ยเป็นจุดเล็กๆที่คนอาจจะมองว่ามันเป็น abstract อะแต่จริงๆมันมีผลมันมีอิทธิพลต่อ action ของมนุษย์มากก็เลยคิดว่านั่นแหละภาพยนตร์หรือศิลปะก็ตามมันก็จะไปทำหน้าที่นี้ไป trigger ความรู้สึกความรู้ความเข้าใจของคนเพื่อไป action อะไรบางอย่างให้มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ สื่อที่เราทำเราอยากทำกับกลุ่ม gen เนี้ย gen แบบ ที่ยังมีแรงแล้วยังมีความฝันอยู่อ่ะสมมติถ่าย10 ปีคนเหล่านี้โตไปเป็นอะไรบางอย่าง เราเชื่อว่า หนัง School Town King มันคงจะอาจจะไปเป็นหนึ่งในความทรงจำหรือประสบการณ์ของเขาที่ทำให้เขาอาจจะไม่ลืมเรื่องนี้เราหวังแค่นี้เลยแล้วก็สมมติเราจะมีโปรเจกต์ต่อไปก็คงจะ aim คล้ายๆกันคือทำงานกับคนรุ่นใหม่แล้วก็ที่เราเชื่อว่าเขามีพลังในการเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็เราอยู่ใน power ข้างนอก soft power เนี่ยเราก็คิดว่าเราก็คงทำอะไรแบบในแบบนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้มันไปไกลที่สุดให้มันพูดถึงมากที่สุดให้มันไปอยู่ในประสบการณ์หรือความทรงจำเขามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าอันนี้คือ aim ของเราในภายในประมาณ2-3 ปีนี้นะ
แล้วถ้าเกิดสมมติตอนนี้มีเนี่ยคนรุ่นใหม่เป็นน้องๆ Gen Z ที่อยู่มัธยมบ้างอยู่มหาวิทยาลัยหรือเพิ่งจบบ้างซึ่งตอนนี้จากที่พี่เห็นส่วนใหญ่ก็อยู่ในอารมณ์ของความหมดหวัง ท้อแท้อยากออกจากประเทศแล้วเนี่ยถ้าตอนนี้เขานั่งดูอยู่หน้าจอตอนนี้พี่เบสอยากพูดอะไรกับเขาครับ
หนึ่งคือเรารู้สึกเราเชื่อใน power ของคนน่ะ ว่าในหนึ่งคนน่ะมันทำอะไรได้แบบ มหาศาลน่ะอย่างน้อยวันที่เรา action น่ะเรามีความหวังอ่ะวันที่เราทำอะไรออกไปมันมีมัน action กับ reaction มันมี reaction อะไรกลับมาอยู่แล้วแล้วเราเชื่อว่า เวลาคนเรามัน hopeless อ่ะ เหมือนคนเรารู้สึกเศร้าอ่ะบางทีต้องพยายามลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างให้เรายังมี routine ยังมีความหวังอยู่เราเลยไม่ค่อยมองข้ามหรือดูถูกอะไรที่มันเล็กเลยอ่ะอีก factor นึงคือเวลา คือถ้ามัน นานพอ มันบ่มอ่ะเหมือนกินไวน์กินเหล้ามันก็บ่มกันนานพอเนี่ยวันนึงมันจะไฟอ่ะแล้วมันก็จะมีพลังมากแล้วว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในการเดินทาง ที่อาจไม่รู้ถึงเมื่อไหร่เนี่ยแต่ว่าตอนนี้คือการบ่มกันไปเรื่อยๆก่อนคือ พยายามบอกเขาว่าเนี่ยคุณมี power ในตัวเองแล้วคุณแค่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเล็กๆก็ได้มันจะทำให้คุณ maintain ความหวังได้ตอนนี้เรารู้สึกว่าการรักษาหรือการ maintain ความหวังในช่วงนี้สำคัญมากๆเลยแล้วก็ทำไงให้เรายังมี เขาเรียกว่า wellness อยู่อะยังมีจิตใจที่แจ่มใส บ้างหรือว่าเรายังมีสุขภาพร่างกายที่โอเคยังพอมีกินมีใช้เนี่ยแล้วเราทำให้สิ่งนี้มันเป็นระดับพื้นฐานเนี่ยโอเคแล้วเราคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันมาถึงอะมันจะแบบ มันก็จะเป็นในแบบที่เราต้องการแหละซึ่งเราก็กลับมาที่สิ่งที่เราทำคือถ้าเราสร้างเนี่ย
อืม
ใช้ Media ของเราสร้างสะพานเชื่อมของคนที่มันแตกต่างกันได้ให้มันเจอกันตรงกลางของงานเราเนี่ยสมมติงานเราเป็นที่ดีเบตเป็นที่
อืม
exhibition ที่คนมาเล่น มาเจอกันคนแก่เด็กผู้ใหญ่มาแชร์อะไรบางอย่างกันเนี่ยมันจะเกิด moment เนี่ย moment ที่ทุกอย่างมัน connect อะแล้วพอ connect เราว่า มันจะมีพลังมากเลยเพราะประชาชนคนหนึ่งนี่มันทำอะไรได้เยอะมากเราคิดอย่างนี้นะตอบยาวมากแต่รู้สึกอย่างนี้จริงๆ
อืม